พี่เขาบอกออกกำลังกายตรงนู้นพี่เขายังไม่กลับหรอก
ค่ะ
ครับ
<laughs> ระวังลูกระวังนะ
แม่เอาตรงนั้นไปปุ๊บมันหนีบมือได้นะลูกมันเป็น
มันเป็นสายพานลูก
มันเป็นสายพานลูกมันจะหนีบมือตรงเนี้ยเล่นไม่ได้นี่ของคนโตนะ
นี่มานั่งนี่มา
เอานั่งนี่ไหมน่ะ ไม่เอาหรอกอ่าหนูอยากเล่นแล้วไปเลย เลือกเอาเลือก
นู่นนู่นนู่นต้องแดงต้องแดงนั่น
อ่า มันจะได้ไหมล่ะอันนี้ได้อยู่เนี่ย
ลองลอง
อันนี้ทำอะไรเนี่ยธรรมดานี่ อันนี้ยืนธรรมดานี่ได้อยู่เนี่ย
ยืนไหมขึ้นไปไหม ให้แม่ขึ้นเขาให้แม่ขึ้น ให้แม่ขึ้นเหรอลูกทำอะไรเนี่ย
มา รถไฟรถไถไปแล้วนะรถไถไปแล้วนะ
ให้แม่ขึ้นทำอะไรลูก ให้แม่ขึ้นทำอะไร มันเป็นยังไงอันเนี้ย มันทำ
ก็ยืนออกกำลังกายนี่
อ๋อยืดเส้นยืดสาย
ปุ๊บ แล้วยืนนะยืนนะติดตีลังกา
เขาชอบอันต้องแดงต้องแดงนั้น มาม่าไปต้องแดงดีกว่าลูก มาม่าจะต้องแดงให้ดูไหม
ตีลังกายกเยก
โอ้อันนี้ ต้อง balance ตัว นู่นพี่เขาไปเล่นนู่น เล่นกันครอบครัวเลยพ่อแม่ลูกพ่อลูก หนูอยากเล่นอะไรก็นี่นี่อันนี้น่าจะหมุนลูก ป๊าป๊าน่าจะหมุนป๊าป๊าเอาเขาขึ้นเขาชอบหมุนหมุน
เอา หมุนแบบอันนู้นอ่ะแต่เป็น
หมุนเอวลูก
อันนู้นแหละแต่เป็นรุ่นเก่าอันนู้นรุ่นสามอันน่ะรุ่นใหม่ นี่ ก๊อกเลยทางนั้นก๊อกเลยนะก๊อกเลย
แต่ออกบ้างก็ดีพี่ออกเบาๆก็ก็แก๊กแก๊ก ออกกำลังกายหาเครื่องออกกำลังกาย ชอบเครื่องไหนลูก อันนี้เหมือนปั่น <coughs> เหมือนจักรยานลูก เป็นเหมือนจักรยานครับ เป็นจักรยานนั่นแหละลูก จักรยานอยู่กับที่ลูกให้ปั่นลูก ปั่นจักรยาน อ๋อระวังระวัง หนูก็มองแต่คุณยาย มองคุณยายเล่นใช่ไหม คุณยายเล่นใช่ไหมคุณยายเล่นสนุกมาก มันจะหล่นมันจะหล่นมันจะหล่น มาเดินเดิน
เกินห้านะ
เล่นไปเรื่อยแหละลูก หนูยังชอบไปตองมุม นู่น ระวังชน ไปเรื่อยเลยหมา
หายไปไหนหนูพี่เขาไปนู่น
จะไปตามเนี่ย
ไปทรงตัวทรงตัวไหม
จะไปตามพี่เขาเนี่ย
ดูทรงตัวไป
ไปเดินนู่นไปนู่น ต่ำแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆน่ะ
นี่ทรงตัวได้แล้ว
เห็นไหม
เล่นบาสนะเห็นไหม เล่นบาสโดนทรงตัวไหม
ลองไหมหนูลองไหม
ไปไปลองมาทรงตัวไหมล่ะ
หนูอยากลองไหม หนูอยากลองแบบ
ทรงตัวไหมไปทรงตัวไหม
หนูไปขึ้นนั้นดีกว่านน ต่ำแล้วก็สูง
อืม อยากทำเหมือนพี่เขา
อ่าอยากทำก็ทำ
ทรงตัวได้ไหมทรงตัวแบบนี้ได้ไหม ลองพาทรงตัว เดิน
ไม่ได้หรอก <laughs> ยังเล็กอยู่
เดิน ขยับเท้าเดิน ดูอ่ะดูก่อนดูดูก่อน ทำยังไง
<laughs>
ครบยัง แล้ว
มาจากทางไหนครับในกุฏินี่นะครับ
ถ้าอยู่กุจิงนี่แหละครับ
อ๋อ
บ้านอยู่โซนไหนครับเนี่ย
ผมอยู่บ้านผมอยู่ตรงข้ามเทศบาลร้านขายของแต่แต่ก่อนผมอยู่ในตลาด
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เป็นร้านตะส่งนะครับ
อ๋อ น้องรู้จักสทอาร์ตไหม
อาร์ตอ๋ออาร์ตรู้ครับ
อ๋อเป็นน้องชายลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อ อ๋อ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับอาร์ต
อ๋อคนกุจิกเหมือนกันแหละแต่ไปอยู่สูงเนิน
อาร์ต อาร์ตสมโพธินะนะใช่ไหม
เออครับ คือว่าน้ารุนเป็นน้องสาวแม่
อ๋อ
ทั้งแม่ลูกพี่ลูกน้องกัน
อาร์ต